สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริบุตร Channel นะครับวันนี้จะสอนวิธีการแปลงร่าง Awaken Skill นะครับเป็นซูเปอร์ไซย่าเอยร่างเซียนเอยอะไรพวกนี้นะครับคุณจะเห็นนะฮะสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนใช่ไหมไอ้ตรงตัวละครอะที่เป็นสี่เหลี่ยมนะฮะจะเห็นไอ้สีส้มๆนี้ใช่ไหมไอ้นี่นะฮะถ้าเกิดเกจเนี่ยมันขึ้นนะฮะถ้าเกิดเราโดนอัดเนี่ยเกจมันก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะสังเกตดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่าถึง 50% คุณก็กดนะฮะ R3 หรือว่า RS นะครับในถ้าเป็นจอยนะฮะแล้วแต่จอยนะครับก็กดนะฮะแล้วมันจะตื่นขึ้นมานะครับ ถ้าโกคูเป็นซูเปอร์ไซย่า1ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณกด Awaken 2 ครั้ง 2 ขั้นเนี่ยก็จะเป็นไซย่าบลูนะฮะหรือว่ารอให้เกจเต็มนะฮะจนเป็นสีแดงเนี่ยคุณก็แปลงซูเปอร์ไซย่าบลูได้เลยอะไรทำนองนี้นะครับ ก็ดูตามคลิปนี้นะฮะก็คือ <laughs> โดนอัดบ่อยๆเนี่ย Awaken เกจก็เต็ม เวลาเราใช้ Awaken นะฮะร่าง Awaken ร่างตื่นแล้วเนี่ยมันก็จะแรงกว่าปกติไงใช่ไหมแล้วตัวละครตัวอื่นก็คล้ายๆกันนะครับคือเกจเนี่ยมันจะเพิ่มก็ต่อเมื่อเราโดนอัดนะฮะ
オラに元気をあげてくれ。よし、できたぞ。
ครับถ้ากรณีของโกคูนะครับ ถ้าเกิดว่าเกจถึง 50%แล้วเรากด R3 หรือว่า RS นะครับ มันก็จะแปลงร่างซูเปอร์ไซย่าขั้นแรกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเกจเป็นสีแดงเนี่ย คุณก็เป็นไซย่าบลูได้เลยนะครับ คือเต็มร้อยนะฮะ ถ้า 50%ก็คือสีส้มนะฮะ ก็แค่ขั้นหนึ่งนะฮะ หรือว่าจะอีกแบบนึงก็คือสีส้ม 2 ครั้งนะฮะ คือ 50%นะฮะ แปลง 2 ครั้งก็จะเป็นซูเปอร์ไซย่าบลูแบบในคลิปนี้นะครับ
オラに元気をあげてくれ。よし、できたぞ。
どうした。
ここだ。ここだ。
仕方ないですね。
行くぞ。俺の番だ。
やるではないか。
ในกรณีของฟรีเซอร์นะครับ Awaken 50%เนี่ยจะเป็นร่าง Full Power กล้ามใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น Awaken ขั้นที่2ก็จะเป็น Golden Freezer นะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการ Golden Freezer เลยก็รอเกรดให้เป็นสีแดงนะครับ เท่านี้คุณก็แปลงร่างเป็น Golden Freezer ได้แล้วนะครับ
俺の番だ。
ただでは死なさん。覚悟しろ。もうここまでだ。この星もろとも貴様らをゴミにしてやる。
何？任せとけ。
楽しかったよ。
やべえな。何？
まだだ。俺らで倒すんだってばよ。それ。螺旋丸。
了解っす。
よっと。行くぜクラマ。美獣だな。行くぞ、クラエ。
はっよっ。
任せてくれ。そうだよ。行け。
助けに来たよ。
乗った。
俺の出番だな。
เช่นเดียวกันนะครับสำหรับนารูโตะเนี่ย Awaken Skill ก็คือร่างเซียนนะครับ เดี๋ยวดูกันเลยนะครับเราก็เกิดว่าเป็น2ขั้นมันก็จะเป็นแบบว่ามีออร่าขึ้นมานะฮะ
こっちだ。これでどうだ。螺旋丸。
やるな。
いって引かねえぜ。まだだ。
助けに来たよ。
まだだ。
俺がやる。
まだだ。
よっしゃ、行くぜ。
อย่างกรณีของเซย่านะครับก็จะเป็นเกาะทองโกเซนนั่นเองนะครับเนี่ยครับตัวละครแต่ละตัวก็มี Awaken Skill ต่างกันไป นี่คือความสนุกของเกมตรงนี้นะฮะ
こんなもの。
僕や。乗った。乗った。
おりゃーまだまだ。
俺がやる。
どうだ。これがアテナから受けた力だ。行け黄金の矢よ。これが最後の一矢だ。
この力、この
合わせる。よくだ。せいそらすくそいて砕くらえ。俺の最後の技をペガサスローリングクラス。
助けに来たよ。
聞いてないぜ。
了解。
今だ。
任せとけな。
今だ。
行くぜ。
今だ。
行くぜ。任せとけな。
よっしゃー、行くぜ。こんなもの。ペガサス流星拳。
ครับ หวังว่า guideline นี้อาจจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะที่ยังงงๆกับระบบเกมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ